อาม่าสมศรี แซ่ลี้ เกิดเมื่อ 7 มิถุนายน พ.ศ. 2482 จังหวัดสุพรรณบุรี อำเภอสองพี่น้อง ตำบลบางตะเคียน เป็นบุตรคนที่สี่ของครอบครัว โดยมีพี่น้องทั้งหมด 7 คน เมื่อครั้งอายุได้ 12 ปี ได้เดินทางเข้ามาทำงานที่กรุงเทพกับพี่สาวคนโตที่ตลาดโรงเลี้ยงเด็ก จนได้แต่งงานกับอากงตั้งเจี้ยเพ้ง แซ่ตั้ง มีบุตรธิดารวมกันทั้งหมด 6 คน ตลอดระยะเวลาที่มีชีวิตอยู่ อาม่าสมศรีได้ประกอบอาชีพขายก๋วยเตี๋ยว เพื่อเลี้ยงดูครอบครัวด้วยความขยันหมั่นเพียร จึงทำให้เป็นแบบอย่างที่ดีของลูกหลานมาจนถึงทุกวันนี้ รวมถึงความมีอัธยาศัยที่ดี ทำให้เป็นที่รักของเพื่อนฝูงและคนรอบข้าง อาม่าสมศรี แซ่ลี้ได้จากไปเมื่อวันศุกร์ที่ 23 ตุลาคม พ.ศ. 2563 ในวัย 81 ปี ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมตั้งใจสงบนิ่ง เพื่อไว้อาลัยและส่งดวงวิญญาณอาม่าสมศรี แซ่ลี้ ไปสู่สุคติด้วยกันค่ะ เชิญลุกขึ้นยืนค่ะ